สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rainy Day ของฝนนะคะห่างหายกันไปหลายอาทิตย์เลยนะพอดีว่าฝนไม่ค่อยสบายนะคะช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ทำวิดีโอมา 2-3 อาทิตย์แล้วนะก็หวังว่าทุกคนยังคงรอติดตามช่อง Rainy Day ของฝนอยู่นะคะวันนี้นะคะฝนก็มีข่าวสารนะคะมาอัปเดตกันอีกแล้วแต่ก็อาจจะแบบว่า ไปสักพักแล้วนะข่าวนี้แต่ว่าก็อยากจะมาให้ความรู้กับทุกคนนะคะแล้วก็เป็นความรู้ที่แบบว่าโอเคเรา สามารถที่จะนำไปใช้ได้แล้วก็อีกอย่างเนี่ย ในเรื่องของการทำงานของ Student Visa นะคะที่ฝนจะมาอัปเดตเป็นความรู้ให้กับทุกคนวันนี้เนี่ยก็มีหลายๆคนที่ถามเข้ามาแล้วก็ยังไม่ได้คำตอบที่แน่ชัดว่า จริงๆแล้ว Student Visa ทำงานได้โดยไม่จำกัดชั่วโมงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันได้ทั่วไปหรือเปล่า มันไม่ได้ทั่วไปนะทุกคน มันได้เฉพาะในสาขาอาชีพใน เฉพาะบาง sector เท่านั้นนะคะที่เขาอนุญาตให้นักเรียนนะคะทำงานได้แบบไม่มีจำกัดเวลานะคะ โดยปกติแล้ว Student Visa นะคะทำงานอยู่ที่ 20 ชั่วโมงนะคะต่อ 1 สัปดาห์ ตอนนี้นะคะก็มีประกาศออกมานะคะสักประมาณ 2-3 อาทิตย์หรือเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่า ให้นักเรียนนะคะสามารถทำงานได้เกินนะคะ 20 ชั่วโมงต่อ 1 สัปดาห์ ก็เป็นข่าวดีสำหรับนักเรียนนะคะที่ถือวีซ่า student เนาะก็เราก็จะได้แบบทำงานเยอะขึ้นเนาะแล้วก็มีเงินเนาะแล้วก็ ไม่ต้องทำผิดกฎหมายเนาะหลายๆคนแบบว่าแอบทำอะไรอย่างงี้เนาะอันนี้ก็ทำไปเลยนะแบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะแต่ว่ามันมีสาขาวิชาชีพอะไรบ้างนะทุกคนมันไม่ได้ทำได้แบบทุกอาชีพที่เราไปทำงานอะไรก็ได้นะแล้วแบบว่าโอเคอันนี้ทำเกินได้อะไรได้นะมันมีบางอาชีพเท่านั้นอาชีพอะไรบ้างที่เขาอนุญาตให้ทำเกินเดี๋ยววันนี้ฝนมีมาฝากค่ะ โอเคค่ะสำหรับอาชีพนะคะที่เขาประกาศออกมานะคะว่าให้ student visa นะคะหรือวีซ่านักเรียนนะคะสามารถทำงานได้โดยไม่จำกัดชั่วโมงนะคะอย่างที่ฝนกล่าวไปในข้างต้นนะคะก็คือ student visa สำหรับออสเตรเลียนะคะก็มีกฎหมายนะคะว่าให้นักเรียนเนี่ยทำงานได้อยู่ที่ 20 ชั่วโมง 20 ชั่วโมงนะคะต่อ 1 สัปดาห์เท่านั้นนะคะ นี่เป็นกฎหมายโดยปกตินะคะแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะแล้วก็ ออสเตรเลียเนี่ยขาดแคลนแรงงานอย่างหนักนะคะอย่างมากเลยทีเดียวเพราะว่า คือโดยปกติแล้วเนี่ยจริงๆแล้วประชากรในออสเตรเลียเนี่ยไม่ได้เยอะนะมีแค่ประมาณ 24-25 ล้านคนเท่านั้นนะคะถ้าเทียบกับเมืองไทยนี่ก็คือน้อยกว่ามากนะเมืองไทยมีประมาณ60 61 ล้านคนถูกไหมคะ แล้วประเทศออสเตรเลียนี่ใหญ่มาก ประชากรเขาน้อยนะคะ ความต้องการแรงงานต่างๆเนี่ย ที่มันมีมาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมาจากต่างประเทศทั้งนั้นนะ มาจาก ทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะโดยวีซ่าที่เป็น working หรือ holiday visa นะวีซ่าทำงานต่างๆวีซ่านักเรียนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาพึ่งแรงงานจากต่างประเทศเนี่ยเป็นส่วนใหญ่นะคะพอโควิดเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้แรงงานเนี่ยหายไป แล้วออสเตรเลียปิดประเทศมานานมากแล้วนะจะ 2 ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ออสเตรเลียเนี่ยขาดแคลนแรงงานอย่างหนักมาก เขาก็เลยมีนโยบายนะคะ เป็นนโยบายที่เป็น temporary นะ ก็คือเป็นนโยบายที่ชั่วคราวนะคะ ประกาศให้นักเรียนนะคะทุกคนที่ถือวีซ่านักเรียนที่ปกติทำงานได้ 20 ชั่วโมงต่อ 1 สัปดาห์นะคะ ตอนนี้สามารถทำงานได้แบบไม่จำกัดชั่วโมงนะคะ ก็ไม่ต้องแอบซ่อนกันแล้วเนาะ แต่ว่าเราทำงานเกิน 20 ชั่วโมงต่อ 1 สัปดาห์เนี่ย มันไม่ได้ได้ทุกอาชีพนะคะทุกคน สิ่งที่รัฐบาลเขาอนุญาตนะคะ ให้เราทำงานเกิน 20 ชั่วโมงใน 1 สัปดาห์ มีแค่บางอาชีพเท่านั้น อาชีพอะไรบ้าง อาชีพในส่วนของ hospitality นะคะ อย่างเช่น ร้านอาหารนะคะ โรงแรมนะคะ หรือเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ต่างๆนะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วร้านอาหารโรงแรมต่างๆนะคะ ในรัฐของควีนแลนด์เนี่ยขาดแคลนแรงงานหนักมากนะคะ จนถึงขั้นประกาศออกมานะคะว่าใครที่ย้ายไปทำงาน hospitality นะคะ หรือเป็นงานโรงแรมงานร้านอาหารต่างๆนะคะ ที่รัฐควีนแลนด์เนี่ยรัฐบาลให้เงินอีก 1,500 เหรียญนะคะ เป็นการจูงใจนะคะให้ ย้ายไปอยู่ในรัฐควีนแลนด์แล้วก็ทำงาน hospitality นะคะ ในพื้นที่ของเขา ซึ่งมันขาดแคลนหนักขนาดต้องจ่ายเงินจ้างให้ไปอยู่ที่นั่นเลยอะค่ะทุกคน คิดดูเอาเองก็แล้วกันนะว่ามันขาดแคลนหนักขนาดไหนเนาะ ในส่วนของ hospitality นะคะ ก็คืออันนี้ทำงานได้ไม่จำกัดเวลานะคะสำหรับคนที่ถือวีซ่านักเรียนตอนนี้ อีกอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพ aged care นะคะ หรือว่าเป็นอาชีพดูแลผู้สูงอายุเป็นอาชีพเกี่ยวกับ การดูแล ผู้สูงอายุ การ ทำความสะอาดหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่เกี่ยวกับ aged care ต่างๆนะคะ อันนี้นะคะก็ อนุญาตให้นักเรียนนะคะทำงานได้โดยไม่จำกัดชั่วโมงเหมือนกัน อีกอันนึงนะคะก็เป็นในเรื่องของภาคเกษตรกร ซึ่งอันนี้ก็ขาดแคลนหนักมากเหลือเกินเหมือนกันนะคะ แล้วก็คือผักผลไม้ทุกครั้งที่ออกข่าวเนี่ยก็คือ หล่น จะกระจายเต็มไปหมดเนาะเก็บไม่ทันไม่มีคนเก็บเนาะก็ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าใครทำงานในด้านการเกษตรนะคะ ก็คืออนุญาตให้ทำแบบไม่มี limit ไปเลยนะคะ ก็คือทำไปเลยนะคะ เกิน 20 ชั่วโมง กี่ชั่วโมงก็ทำไปเลยนะทำเท่าที่เราทำได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นข่าวดีนะคะสำหรับคนที่ถือวีซ่านักเรียนตอนนี้นะก็ต้องจัดแบ่งการเรียนแล้วก็ การทำงานให้ดีด้วยนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเรียนเนี่ยตอนนี้ออสเตรเลียก็ เขาเรียนออนไลน์เนาะกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ มันก็ทำให้เรามีเวลามากขึ้นนะออนไลน์เราก็ไม่ต้องไปโรงเรียนอะไรขนาดอย่างนั้นนะเราก็เรียนที่บ้านนะวันละ 2-3 ชั่วโมงอะไรก็ว่าไปนะที่เหลือเราก็สามารถทำงานแล้วก็เก็บเงินได้นะคะแล้วก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยในช่วงของ การขาดแคลนแรงงานต่างๆนะคะ มันทำให้ เขาเรียกอะไรอะค่าแรงก็สูงขึ้นด้วยนะคะทุกคนก็ช่วงนี้สำหรับใครที่ถือวีซ่าเรียนอยู่ออสเตรเลียก็เป็นช่วงกอบโกยนะเขาบอกว่ามันเป็นแค่ temporary นะคะทุกคนอันนี้ก็ไม่รู้นะเมื่อไหร่เขาจะประกาศให้เป็นสิ้นสุดนะแต่ว่ามันก็เป็นเพียงแค่กฎหมายชั่วคราวที่ออกมาช่วยนะคะในช่วงของสถานการณ์โควิดเท่านั้นนะคะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของออสเตรเลียนะคะให้ดีขึ้นนะคะก็อันนี้เป็นส่วนของเรื่องการทำงานของนักเรียนนะคะ อัปเดตนิดนึงค่ะในเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิดในออสเตรเลียตอนนี้นะคะ ก็ยังคงดำเนินต่อไปนะเป็นแบบ ก็ล่าช้านะก็ยังช้าอยู่นะถ้าเทียบกับว่าอเมริกาหรืออะไรในทางยุโรปนะของออสเตรเลียก็ยังค่อนข้างช้าอยู่นะคะทุกคนก็คล้ายๆกับ เรียกอะไรคล้ายๆกับ ของไทยนะที่มีประชาชนจำนวนหนึ่งที่เขาก็จะแบบลังเลว่าควรจะฉีดวัคซีนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่ามันก็เสี่ยงเนาะมันมีความเสี่ยงอยู่อะไรเงี้ยทุกคนก็กลัวว่า มันจะมีผลกระทบหรือมันจะมีเอฟเฟกอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะมันก็ทำให้หลายคนนะคะ เกิดการ ไม่แน่ใจว่าเราจะฉีดดีไหมนะการฉีดวัคซีนมันก็เป็นไปค่อนข้างล่าช้านะคะโดยปกติแล้วเนี่ย เขาให้ฉีดวัคซีนตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วง49 นะคะถึงเขาเรียกอะไร49 ถึง 59 นะเป็นช่วง เขาเรียกอะไรเกิน 40 ไปนะคะคนต่ำกว่า 40 ก็คือยังฉีดไม่ได้นะแต่ว่าในรัฐของ ทางตอนเหนือนะคะของออสเตรเลียกับ South Australia นะตอนนี้เนี่ยเขาเปิดให้ทุกคนนะคะทุกช่วงอายุเนี่ยสามารถฉีดวัคซีนได้แล้วนะก็เพราะว่า ทางนั้นเนี่ยคือเขามีประชากรน้อยนะแล้วเขามีวัคซีนที่เหลืออยู่อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเยอะเขาก็เลยอนุญาตให้ทุกคนเนี่ยคือฉีดได้เลยนะใครที่อยากจะไปฉีดวัคซีนก็คือสามารถไปฉีดได้เลยแต่ว่า ในรัฐของ New South Wales นะคะในรัฐของ วิกตอเรียนะคะก็คือยังรออยู่นะคะ ตอนนี้ก็หลายๆคนก็ชะล่าใจเหมือนกันนะฝนคิดว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้โควิดในออสเตรเลียเนี่ยมันค่อนข้างดีนะมันไม่แย่อะมันทำให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัย ไม่ฉีดวัคซีนก็ยังไม่เป็นไรมั้ง เพราะว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนึกออกไหมคะ อย่างรัฐนิวเซาท์เวลส์เนี่ยก็มีคนติดแค่2คนเมื่อประมาณ 4 อาทิตย์ที่แล้วนะ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีใครติดโควิดแล้วนะนอกจากว่าตอนนี้นะคะที่เมลเบิร์นนะเมื่อวานนะคะ มีคนติด ใหม่นะคะ6คน เป็นคลัสเตอร์เป็นเขาเรียกอะไรอะมาจากโรงแรมนะเป็นการกักตัวอย่างเงี้ยอาจจะมีเชื้อหลุดมาจากโรงแรมก็ตอนนี้คือเขาก็ มี มาตรการอะไรอยู่นะแต่ฝนคิดว่าเขาก็น่าจะคุมได้นะไม่น่าจะเยอะนะแต่ก็คือมันก็ทำให้เรามองเห็นว่าสถานการณ์โควิดในออสเตรเลียมันไม่ได้น่ากลัวนะมันก็เลยทำให้คนที่จะไปฉีดวัคซีนเนี่ยรู้สึกแบบ รอก่อนได้อะไรเงี้ยนึกออกไหมคะแต่สำหรับคนไทยเนี่ยบางที เราก็เป็นห่วงเหมือนกันนะอย่างฝนเนี่ยฝนก็มีพ่อมีแม่อยู่ที่เมืองไทยใช่ไหมคะมีญาติอยู่ที่เมืองไทยบางทีเราก็อยากจะให้เขาไปฉีดวัคซีนแต่ว่าเพราะว่าเมืองไทยมันดูข่าวแล้วมันค่อนข้างน่ากลัวนะในความรู้สึกของฝนเนี่ยมันคือมันล้อมรอบตัวเราไปหมดแล้วอะแล้ว คือยังไงอะคือฉีดวัคซีนบางทีความคิดเห็นส่วนตัวนะมันก็เข้าใจว่าเสี่ยงแล้วก็เข้าใจว่าบางทีเราก็ไม่แน่ใจว่า เราควรจะฉีดดีไหมอะอะไรเงี้ยเนาะแต่จริงๆแล้ว ถ้าเป็นไปได้อะจริงๆก็อยากให้ฉีดนะเพราะว่า เฮ้ยพูดลำบากอะไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่แม่ก็ไม่ฉีดนะแม่ฝนอะไรเงี้ยคือคน แม่ฝนที่บ้านอะไรเงี้ยก็บอกยังไม่อยากฉีดอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราอยากให้เขาฉีดนะ แต่ก็นั่นแหละเราไม่รู้อ่ะเราขอแสดงไม่แสดงความคิดเห็นนะสำหรับฝนนะคะที่อยู่ที่นี่ฝนขอรอก่อนนะเพราะว่าคือจริงๆที่เนี่ยปลอดภัยเพราะว่าโควิดมันไม่ได้เยอะไงเรามีความรู้สึกว่าถ้าช่วงโควิดที่มันไม่ได้เยอะมันรอได้แต่บางพื้นที่บางประเทศที่แบบโควิดมันเยอะมากจนกระทั่งมันใกล้ตัวเรามากมีคนติด 2,000 3,000 4,000 5,000 ต่อ1วันเนี่ย มันน่ากลัวเนาะก็โอเคค่ะก็อันนี้เอาไว้เป็นวิจารณญาณของแต่ละคนไปก็แล้วกันนะคะก็ไม่บังคับกันว่าใครสมัครใจรู้สึกยังไงเนาะก็แต่ก็คอมเมนต์ฝากกันไว้ให้คิดหน่อยได้ไหมเผื่อใครมีความคิดเห็นยังไงนะคะเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนก็อยากรู้นะก็ฝากคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะว่าฉีดดีไหมคุณคิดว่ายังไงฝนยังไม่แน่ใจเลยอะคือยังไม่แน่ใจตอบไม่ได้ไม่รู้เราก็กลัวเหมือนกันนะพูดถึงโควิดก็กลัววัคซีนก็กลัวยังไงดีอะ โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้ฝนก็นำข่าวสารที่ออสเตรเลียมาฝากทุกคนเพียงเท่านี้นะทุกคนก็เดี๋ยวคือช่วงนี้ฝนก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แต่แบบ เริ่มดีขึ้นแล้วก็จะมาทำวิดีโอให้ทุกคนดูทุกๆอาทิตย์เหมือนเดิมนะคะใครอยากทราบข่าวสารเกี่ยวกับอะไรนะคะฝากแนะนำกันมาได้นะคะฝนก็จะอัปเดตให้ทุกคนฟังนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบาย